ซ้ายมาซ้ายซ้ายซ้ายเลยซ้ายซ้ายจอดจอดจอดก่อนคุณการ โอ้โห แม่เดี๋ยวนี้มีรถส่วนตัวไว้ด้วยคุณการจัดเต็มขึ้นทุก EP เลยนะครับ
แน่นอนครับ
โอเคครับสวัสดีครับคุณการ
สวัสดีครับคุณนิดครับ
ครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชม
ครับ ครับ วันนี้เราก็มาพบกันอีกแล้ว
ครับ
กับรายการเคาะประตูบ้านบาย
ครับผม บาย Pokinwanit
นะครับ
ครับ
และที่สำคัญนะครับ บ้านสวยๆที่ใครก็อยากรู้
ครับ
นะครับ และคนหล่อๆอย่างเราก็อยากเล่าเหมือนกัน
<laughs> คนรอรอคนรอรออย่างเราไปเอาความมั่นใจแบบนี้มาจากไหนพี่บ่าวคนรอรออย่างเราอะซื้อที่ไหนได้ความมั่นใจแบบเนี้ย
เราก็ต้องมั่นใจไว้ก่อน
อ้าวครับซื้อที่ไหนได้ว่ามา
คือที่โครงการนี้สิครับโครงการ
เอ้า
Golden p r i v e
นั่นแหละ
นะครับ ซึ่งตั้งอยู่บางแสนหนองมนนะครับ
ครับผม
ใกล้ทะเล และที่สำคัญโครงการนี้สไตล์แบบนอร์ดิก
ครับ
และวิวเขาด้วย
โอ้โห
เนื้อที่เท่าไหร่รู้ไหม
เท่าไหร่ครับ
82 ไร่ มีจำนวนยูนิตทั้งหมด 402 ยูนิต
โอ้ก็กำลังดี
โครงการไม่ ได้เล็กนะ
แต่ว่าขนาดกำลังดี
ใช่ที่สำคัญผมชอบตรงวิวเขาอะมันดูแบบอบอุ่นอะ
นะครับ แหมแต่ถ้าเกิดว่าใครที่มาเยี่ยมโครงการนี้แล้วนะครับชอบวิวเขาเนี่ยต้องหลงรักแต่ถ้าเกิดว่าวันไหนเนี่ยเบื่อเขาแล้วเนี่ยก็มาติดเราบ้างก็ได้
ครับ เพราะคารมอย่างนี้นี่เองนะครับ
<laughs> ทำไมครับ เพียบ
เอางี้ เดี๋ยว
เอาไง
ผมว่าพาทุกคนเข้าไปชมโครงการดีกว่าว่าโครงการมีอะไรบ้าง
ได้โอเคครับไปเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ เฮ้ยแต่ว่าผมว่าติดเขาเนี่ยติดเราก็ดีนะ แค่เข้ามาในโครงการเราก็เหมือนหลุดมาอีกโลกเลยครับเหมือนทิ้งความวุ่นวายไว้ข้างนอกส่วนเรื่องความปลอดภัยที่นี่บอกเลยว่าสบายหายห่วงเพราะโครงการเขามีกล้อง CCTV มีรปภ.ดูแลเรื่องความปลอดภัยตลอด 24 ชั่วโมงส่วนถนนหลักบอกได้เลยว่ากว้างมากมีความกว้างถึง 16 เมตรเลยทีเดียวบรรยากาศที่มีการรายล้อมด้วยภูเขาสีเขียวนะให้ความรู้สึกผ่อนคลายและมีความเป็นส่วนตัวเหมาะแก่การพักผ่อนมากแถมที่นี่เนี่ยเขามีสวนสาธารณะไว้สำหรับคนในครอบครัวไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือบ้านที่มีผู้สูงอายุเนี่ยสามารถมาเดินเล่นพักผ่อนสูดอากาศหรือรีแลกซ์ในช่วงวันหยุดช่วงยามเย็นๆเลยนะครับผม ตอนนี้นะครับผมก็ยืนอยู่บริเวณหน้า ClubHouse นะครับซึ่งเป็นอีกหนึ่ง Facility ของโครงการนี้นะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันครับว่า ข้างใน ClubHouse มีอะไรน่าสนใจบ้างครับตามผมมาได้เลยครับพอเราเข้ามาบริเวณด้านใน ClubHouse นะครับส่วนแรกนะครับเราก็จะเห็นว่าเป็นพื้นที่โถงนะครับบริเวณที่ไว้นั่งพักผ่อนหรือว่าทำงานตกแต่งสไตล์นอร์ดิกนะครับทีนี้บริเวณชั้น2มีอะไรที่น่าสนใจบ้างเดี๋ยวตามผมมานะครับผม ในส่วนของชั้น2นะครับเราก็จะเห็นว่าในห้องนี้เนี่ยเป็นห้องฟิตเนส indoor นะครับซึ่งมีเครื่องเล่นบ้างนะครับก็ใครอยากจะวิ่งหรืออยากจะมาออกกำลังกายนะครับห้องนี้ก็เหมาะสมแต่สำหรับตัวผมแล้วเนี่ยผมชอบอารมณ์ประมาณ outdoor มากกว่า outdoor คืออะไรก็คืออารมณ์ประมาณสระว่ายน้ำครับเดี๋ยวไปดูคุณกันดีกว่าอยู่สระว่ายน้ำเราไปดูกัน
และทุกคนครับตอนนี้นะครับเราอยู่บริเวณสระว่ายน้ำส่วนกลางของโครงการหมู่บ้านที่นี่นะครับซึ่งอยู่บริเวณ ClubHouse ซึ่งถือว่าใหญ่โตเวอร์วังอลังการมากนะครับสระว่ายน้ำที่นี่นะครับเป็นสระว่ายน้ำระบบเกลือนะครับซึ่งมีความกว้างอยู่ที่ประมาณ8เมตรนะครับมีความยาวอยู่ที่ประมาณ26เมตรนะครับลึกอยู่ประมาณ1เมตรนะครับ
ครับ
ถือว่าแบบโอ้โหจุใจมาก
ใหญ่ครับผมนอกจากความจุใจของ
น้ำ
Facility ที่นี่เลยนะครับ
Facility ครับ
Facility ครับของโครงการ
ไม่เจอกันไม่กี่วันนี้รู้สึกลิ้นไม่ค่อยดีเลย
ก็ โอ้มันก็แข็งๆหน่อยอะ <laughs> โอเค นอกจาก Facility นะครับส่วนกลางที่นี่นะครับ
ครับ
มีความจุใจแล้วเนี่ยลูกบ้านเองนะครับ จะได้ใช้บริการที่เนี่ยอย่างฟรีๆยาวๆเลยนะครับคุณการ
จริงเหรอครับ
อ้าวก็เขาคิดอยู่ในค่าส่วนกลางแล้ว
ผมได้ยินมานะ
ครับว่า
ว่าโครงการบ้านที่เนี่ย Type A เนี่ยเขามาจากพูลวิลล่าด้วยผมแบบ
ครับ ครับ โอ้โห
พอรู้ว่าเป็นพูลวิลล่าผมคิดถึงหน้าคุณมิตรมาเลย
คิดถึงตัวเองหรือเปล่า เพราะว่าพูลวิลล่าเนี่ยมันเหมาะคุณการมากเลย เพราะผมรู้อยู่แล้วคุณการต้องพาสาวๆเนี่ย ไปลงสระแน่นอน
เอ้าคุณมิตรหามาไม่ใช่เหรอ
ก็เป็นธุระจันหานิดนึง
โอ้ยเดี๋ยวทุกคนเขาเข้าใจผิด
โอเค
ครับนี่เป็นแค่เพียงแค่มุกนะครับ
ไม่จริง
ไม่จริง
ไม่จริง ไม่จริง
เดี๋ยวเราไปชมบ้านกันดีกว่าคุณมิตร
โอเคครับ
โครงการ Golden p r i v e โครงการนี้นะครับเป็นโครงการที่ถูกพัฒนานะครับมาจากกลุ่มพัฒนาอสังหาริมทรัพย์นะครับรายใหญ่ของจังหวัดชลบุรีนะครับซึ่งถือว่าเป็นรายใหญ่มากๆนะครับในพื้นที่ EC แห่งนี้นะครับและก็นะครับที่มาของคำว่า Golden p r i v e นะครับทางโครงการนะครับเขาตั้งใจที่อยากจะให้โครงการนี้นะครับให้ลูกบ้านที่เข้ามาพักอาศัยที่นี่นะครับได้มีอารมณ์ความรู้สึกแบบบ้านพักตากอากาศนะครับที่มีความเป็น privacy มีความเป็นส่วนตัวนะครับซึ่งอยู่ในพื้นที่โซนบางแสนหนองมนแค่นี้เองนะครับแต่มีความรู้สึกกึ่งเขาใหญ่นิดๆนะครับและโครงการนี้นะครับมีแบบด้วยกัน3 type ด้วยกันและ type แรกนะครับก็คือ type A นะครับซึ่งถือว่าเป็น type ที่ใหญ่ที่สุดของบ้านทุก type ของโครงการที่นี่นะครับและบ้านที่นี่นะครับ type A เนี่ยเขาจะมีพิเศษก็คือว่าเขาจะมีสระว่ายน้ำนะครับอยู่ในบ้านนะครับและก็จะมี type B นะครับซึ่ง type B เนี่ยจะมีขนาดเล็กลงมาหน่อยนะครับสำหรับครอบครัวที่อาจจะไม่ได้ใหญ่มากนะครับแล้วก็จะมีอีก type หนึ่งนะครับคือ type C นะครับบ้าน type C เนี่ยเป็นบ้านแฝด2ชั้นนะครับแต่อารมณ์บ้านแฝดเนี่ยก็ไม่ได้แตกต่างจากบ้านเดี่ยวสักเท่าไหร่เลยนะครับและราคาก็สามารถจับต้องได้เดี๋ยวถ้ายังไงนะครับเดี๋ยวเราไปชมกันข้างในว่ามันจะเจ๋งกันขนาดไหนตอนนี้นะครับผมอยู่หน้าประตูทางเข้าหน้าบ้านนะครับของแบบบ้าน Type A นะครับซึ่งถือว่าเป็น type ที่เป็นไฮไลท์ของโครงการที่นี่เลยนะครับเนื่องจากจะมีขนาดที่ใหญ่ที่สุดนะครับและมีสระว่ายน้ำอยู่ในบ้านด้วยเดี๋ยวพวกเรานะครับเข้าไปชมกันว่าข้างในมีอะไรที่น่าสนใจตามผมมาเลยนะครับ ทุกคนครับพอเข้ามาในบ้านนะครับ Type A นะครับซึ่งเป็น type ไฮไลท์ของโครงการนี้นะครับซึ่งจุดแรกนะครับที่เราได้เห็นกันนะครับก็คือจะเป็นห้อง living room นะครับซึ่งถือว่าห้องเนี่ยค่อนข้างที่ใหญ่เลยทีเดียวนะครับสำหรับครอบครัวใหญ่นะครับถ้าอยู่กันประมาณ 5-6 คนเนี่ยสามารถมานั่ง ดูโทรทัศน์นั่งดูหนังด้วยกันนะครับถือว่าไม่ได้แออัดเลยนะครับรู้สึกโปร่งโล่งสบาย ถ้าใครอยากจะทำห้องนี้นะครับแบ่งห้องเป็นห้องทำงานเล็กๆนะครับอยู่ภายในบ้านอย่างได้เลยนะครับและที่สำคัญครับการดีไซน์ของแบบบ้านที่นี่นะครับเขาจะดีไซน์มาในรูปแบบตัว L นะครับข้อดีก็คือว่าพื้นที่ใช้สอยนะครับในบริเวณฟังก์ชันชั้นล่างของบ้านหลังนี้นะครับสามารถที่จะ take view นะครับสระว่ายน้ำของบ้านหลังนี้ได้แทบทุกจุดเลยครับเดี๋ยวเราไปชมกันนะครับว่าข้างหลังบ้านเนี่ยเขาจะมีอะไรกันบ้าง พอเลี้ยวซ้ายเข้ามานะครับทุกคนห้องนี้นะครับก็คือห้อง dining room นะครับหรือว่าเป็นห้องรับประทานอาหารของที่บ้านหลังนี้นะครับที่สำคัญนะครับห้องนี้สามารถที่จะ take view สระว่ายน้ำได้ด้วยนะครับหรือบ้านไหนนะครับครอบครัวไหนนะครับมีผู้สูงอายุนะครับสามารถที่จะทำห้องนี้นะครับเป็นห้องแบบสำหรับผู้สูงอายุเลยก็ได้นะครับเป็นห้องนอนได้สบายๆเลยนะครับที่สำคัญนะครับแต่ผมว่าสำหรับคุณมิตรนะครับคุณมิตรเขาไม่เอามาเป็นห้องรับประทานอาหารอย่างนี้หรอกครับหรือเป็นห้องให้ผู้สูงอายุอยู่นะครับเขาต้องเรียกว่าห้องนี้เป็นห้อง party room ครับคุณมิตรจะต้องมีแบบคาราโอเกะนะครับแล้วก็สายปาร์ตี้ปาร์ตี้อย่างเงี้ยเดี๋ยวจะมีอีกฝั่งหนึ่งนะครับขวามือของผมนะครับฝั่งนั้นนะครับเขาจะแบ่งฟังก์ชันมาเป็นห้องครัวนะครับเดี๋ยวเราไปดูว่าห้องครัวของที่บ้านนี้เป็นยังไงกัน ทุกคนครับบริเวณฟังก์ชันพื้นที่ใช้สอยนะครับชั้นล่างของบ้านหลังนี้นะครับเวลาเดินเข้ามานะครับเลี้ยวขวาเข้ามาเนี่ยเราจะเห็นห้องครัวนะครับก่อนที่จะเข้าห้องครัวนะครับมีห้องน้ำนะครับที่เป็นส่วนกลางของบ้านบริเวณชั้นล่างนะครับซึ่งทุกคนในครอบครัวสามารถที่จะมาใช้ร่วมกันได้นะครับแต่ห้องครัวที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับจะสังเกตได้เลยว่าห้องเนี่ยค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับเพราะทางโครงการเนี่ยเขาดีไซน์เขาตกแต่งมาในสไตล์แบบครัวยุโรปใหญ่ไม่ใหญ่ลองคิดภาพดูแล้วกันครับเขาวาง island ตัวเบ้อเริ่มเลยครับอยู่บริเวณกลางห้องครัวนะครับแต่สำหรับครอบครัวไหนนะครับที่ชอบทำกับข้าวแบบสไตล์แบบครัวไทยนะครับพื้นที่หลังบ้านก็ยังมีพื้นที่นะครับสามารถที่จะต่อเติมทำครัวไทยก็ได้หรือจะทำให้เป็นบริเวณพื้นที่ซักล้างนะครับหรือจะทำเป็นสวนหย่อมไว้นั่งพักผ่อนชิวๆก็ยังได้เลยนะครับแต่ที่สำคัญนะครับเราอยู่ชั้นล่างนะครับผมรู้สึกว่าได้ยินเสียงกึกกักกึกกักข้างบนผมว่าคุณมิตรเขาต้องทำอะไรกันอยู่แน่ๆเดี๋ยวพวกเราไปดูกันว่าคุณมิตรเขากำลังทำอะไรกันอยู่ครับตามผมมาเลยครับ
เป็นไงนะครับตอนนี้ผมนะครับก็มาอยู่ในห้องที่สำคัญมากนะครับของบ้านนี้ก็คือห้องเก็บของถ้าไม่มีห้องเก็บของนะครับบ้านก็จะดูรกไปเลยจริงๆอ่ะผมไม่ได้เข้าไปทำอะไรกึกกักกึกกักหรอกชั้น2อ่ะจริงๆผมชั้น1แอบฟังมานานละหาผมสายปาร์ตี้มาละจริงๆผมสายผู้ชายอบอุ่นใช่ไหมฮะดูผมไม่อบอุ่นตรงไหนเอาปากกามาวงนะใช่ไหมนี่แต่ก่อนอื่นนะครับเราจะขึ้นไปดูชั้น2กันนะครับเราก็จะเริ่มจากตรงบันไดก่อนเลยนะฮะว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับทีนี้เรามาดูนะครับทางขึ้นบันไดเนี่ยนะครับก็จะดูจากวัสดุปูพื้นนะครับชั้น1เนี่ยนะครับก็จะเป็นการปูกระเบื้องส่วนชั้น2นะครับจะเป็นพื้นยางลามิเนตนะครับก็จะทำให้ feel เรารู้สึกว่ามันนุ่มรู้สึกน่าอยู่อาศัยเป็นส่วนพักผ่อนมากขึ้นนะฮะพอเราเดินขึ้นไปนะครับเราก็จะเห็นว่าตัวชานพักนะครับหรือ floor to ceiling เนี่ยมีความสูงถึง3.80 เมตรเลยทีเดียวนะครับบริเวณผนังนะครับทางชานพักนะครับก็ยังมีช่องกระจกนะครับทำให้ดูว่ามีแสง ลอดลงมาตรงนี้นะครับทำให้รู้สึกว่าโปร่งโล่งสบายนะครับ ซึ่งพอเราเดินขึ้นมาบริเวณชั้น 2 แล้วเนี่ยเราก็จะพบว่าบริเวณชั้น2เนี่ยประกอบไปด้วย 3 ห้องนอนนะครับ ประกอบไปด้วยห้องนอนใหญ่นะครับ Master Bedroom แล้วก็อีก 2 ห้องนอนย่อยนะครับ แต่จริงๆก็ไม่ใช่ห้องนอนย่อยหรอกครับ จริงๆมันก็เป็นห้องนอนค่อนข้างจะใหญ่เหมือนกันนะฮะทีนี้ตอนนี้เรายืนอยู่บริเวณห้องนอนใหญ่นะครับหรือห้อง Master Bedroom นั่นเองนะครับบริเวณห้อง Master Bedroom เนี่ยมีข้อดีอยู่อย่างนะครับสามารถ take view ได้ทั้งวิวภูเขานะครับแล้วก็วิวสระว่ายน้ำซึ่งทั้ง2วิวเนี่ยหาซื้อที่ไหนไม่ได้เลย นอกจากที่นี่นะครับต้องซื้อที่นี่เท่านั้น นอกจากพื้นที่บริเวณที่เราบอกว่ามีการ take view ได้อย่างสองฝั่งแล้วเนี่ยยังมีส่วนของพื้นที่ walk in closet นะครับเป็นพื้นที่เชื่อมต่อกับห้องน้ำนะครับซึ่งพอเรากั้นพื้นที่ walk in closet แล้วเนี่ยก็ไม่ได้ทำให้ห้องนอนที่เป็นพื้นที่วางเตียงเนี่ยดูแคบลงเลยนะครับผมถือว่าพื้นที่การจัดวางต่างๆ ของห้องนอนใหญ่เนี่ย สวยงามเหมาะสมเลยทีเดียวครับผม หลังจากที่เราเดินออกมาจากห้อง Master Bedroom แล้วนะครับ ก็จะมาอยู่บริเวณทางเดินนะครับ สังเกตได้นะครับว่ามีแสงสว่างลอดมานะครับ เนื่องจากว่าเขายังวางกระจกนะครับ หรือว่าตัวช่องเปิดเพื่อให้แสงธรรมชาติเข้ามาเนี่ยทำให้บ้านรู้สึกโปร่งโล่งสบาย ซ้ายมือผมเนี่ยก็ยังเป็นห้องนอนเล็กอีก 2 ห้องนะครับ ซึ่งมันก็ไม่ได้เล็กนะฮะ เป็นห้องนอนลูกๆได้ วางเตียง5ถึง6ฟุตได้สบายๆเลยนะครับ และความคุ้มค่าก็ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูอีกหนึ่งความคุ้มค่านะครับผม แสดงและนี่คืออีกหนึ่งความคุ้มค่านะครับที่ผมบอกไว้ ผมยืนอยู่บริเวณสระว่ายน้ำซึ่งสระว่ายน้ำที่นี่นะครับมีความยาวถึง 7 เมตร ความกว้าง 3 เมตรนะครับแล้วก็ความลึกมีมากถึงเมตร50ซึ่งถ้าเราว่าย 3-4 รอบเนี่ยนะครับออกกำลังกายได้เหงื่อพอดีนะฮะหรือจะเป็นพื้นที่ปาร์ตี้ก็ได้เอามาตอนไหนนี่คุณการ
คุณมิตรนี่เห็นอ่างน้ำเอ้ยไม่ใช่ดิสระว่ายน้ำไม่ได้เลยนะ
ไม่ใช่อ่างไม่ใช่อ่างสระ
โอ้
เหมาะกับการ
เป็นไงคุณมิตร
ปาร์ตี้มาก
รู้สึก EP นี้คุณมิตรจะอินมากเลยนะเห็นสระว่ายน้ำแล้วทำไม
ผมกระดิกระดามากเวลาผมเห็นสระผมแบบ
<laughs>
ชอบอะ แต่จะแบบประมาณว่าจริงๆอะ
ครับ
คุณการก็เหมือนผมแหละ
เป็นไงบ้างครับคุณมิตร Type A ของโครงการนี้โอเคไหม
ครับ พื้นที่โครงการนี้เหรอครับ ผมว่าถ้า Type A ของที่เนี่ยผมชอบนะ มีทุกอย่างครบเลยอะสระว่ายน้ำก็มี
แต่เห็นว่าไทอื่นก็ไม่น้อยหน้าที่นี่นะ
งั้นเดี๋ยวเราต้องไปดูกันครับนะครับถูกต้องเลยครับไปดูกัน
อ้าว
แต่ละ type ก็จะมีการตกแต่งสไตล์นอร์ดิกเหมือนกันครับ แต่ฟังก์ชันการตกแต่ง position ก็จะมีลูกเล่นที่แตกต่างกันออกไปนะครับ เพราะในส่วนของ type อื่นๆ อย่าง type B มีพื้นที่ใช้สอย 196 ตารางเมตร 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 2 ที่จอดรถเช่นกันครับ เหมาะกับครอบครัวขนาดกลาง ด้วยพื้นที่ที่ทางโครงการมีให้เนี่ย เราสามารถตกแต่ง built-in ต่อเติมได้หลากหลายอย่างเลยครับ ฟังก์ชันที่แตกต่างกันออกไปเนี่ย ราคาเริ่มต้นที่ 4.59 ล้านบาทเท่านั้นเองนะครับ และอย่าง Type C เนี่ยเป็นบ้านแบบราคาเริ่มต้นที่ 3.59 ล้านบาท ที่มีพื้นที่ใช้สอยถึงขนาด 175 ตารางเมตร ตกแต่งสไตล์โมเดิร์น อย่างพื้นที่ด้านข้างบ้านเราเนี่ย ก็สามารถตกแต่งสวนเป็นพื้นที่ส่วนตัวไว้รองรับแขกที่มาเยี่ยมชมได้เลยครับผม ผมรับรองเลยว่าถ้าคุณผู้ชม walk in เข้ามาชมด้วยตัวเองแล้วเนี่ยต้องชอบทุกแบบเลือกไม่ถูกแน่นอน
โหคุณมิ้น
ครับ
ขายเก่งขนาดนี้ผมว่าโครงการเขาโหรักตายเลย
ครับ แน่นอนครับต้องเอาใจเขาหน่อยเลยครับ <laughs> นะครับทีเนี้ยหลังจากที่เราเยี่ยมชมโครงการกันไปแล้วเนี่ยคุณการลองมาวิคิดแค่วิแคะ
ครับ โอ้โหพูดขนาดนี้ไม่คือเลย
คือแนวออกแนวญี่ปุ่นแล้วผมให้โครงการคุณ <laughs> ให้คุณการลองวิเคราะห์ดูครับว่าโครงการนี้มีความเหมาะสมยังไงบ้างนะครับ
ครับก็จากที่วิเคราะห์เอ้ยไม่ใช่
วิเคราะห์
<laughs> จากที่วิเคราะห์นะครับ
โอเคครับ
ผมมองว่าในส่วนตัวผมเนี่ยโครงการที่นี่นะจุดเด่นเนี่ยผมว่าทำเลเพราะทำเลที่เนี่ยตั้งอยู่ที่บางแสนหนองมนนะครับถ้าเดินทางนะครับไปชายหาดบางแสนเนี่ยใช้เวลาแค่ประมาณ10นาที
อ่า ก็ใกล้นะใกล้เลยแหละ
ใช่แล้วเดินทางไปนิคมอมตะประมาณ20นาที
ก็เหมาะสมกับการทำงาน
ใช่ที่สำคัญนะครับเดินทางไปกรุงเทพเนี่ยแค่ชั่วโมงนิดๆใช่
โอ้โห สบายเลย
แล้วอีกอย่างครับบ้านเขาก็ตกแต่งมาในสไตล์แบบนอร์ดิกถือว่าเป็นเทรนด์ในยุคปัจจุบันนี้เลย
ยุคนี้ใช้เยอะยุคนี้ใช้เยอะ
ใช่ก็มันได้อารมณ์แบบมินิมอลแบบ
ครับ
อบอุ่นนะ
ใช่เหมาะกับการพักอาศัย
แล้วอีกอย่าง ใช่อีกอย่าง Facility ก็จัดให้เต็ม
ครับผม
นะครับโดยรวมนะครับจากราคาขายที่ว่าเขาตั้งไว้นะครับก็ถือว่าหมู่บ้านที่อยู่ในละแวกนี้นะครับ
ครับ ครับ
ถือว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่น่าซื้อไว้อยู่อาศัยจริงๆเพราะราคาค่อนข้างที่จะถูกมาก
ใช่ ใช่แล้วโซนบางแสนด้วย
ใช่กับทำเลอย่างนี้นะครับส่วนสำหรับนะครับนักลงทุนนะครับที่คิดว่าจะซื้อบ้านโครงการที่นี่นะครับไว้ปล่อยเช่าเนี่ยผมก็ยังมองว่ามันก็ยังแบบก็เป็นไปได้
ใช่ ครับ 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 อ่า
อาจจะปล่อยเช่ากับพนักงานที่ทำงานอยู่ในนิคมอมตะ
ครับ
อย่างเงี้ยคือเป็นไปได้ได้ข่าวว่าโครงการนี้โปรโมชั่นเยอะด้วย
ใช่มีโปรโมชั่นดีๆครับถ้าเกิดว่าบอกมาจากรายการเราเนาะโปรโมชั่นนะครับก็จะมีการปูกระเบื้องลงรถทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็แถมแอร์ทั้งหลัง
ครับ อืม ครับ
จัดเต็มนะครับแล้วก็เฟอร์นิเจอร์มีไหมไม่มี <laughs> บอกไว้ก่อนว่าไม่มีนะครับ
แต่ก็ไม่แน่นะถ้าบอกว่ามาจาก ลูกค้า
มาจากรายการเราอาจจะได้อะไรพิเศษมากกว่านั้นบางทีก็ walk in เข้ามานะครับว่ามาคุยกับทางโครงการเรื่องส่วนลดพิเศษอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะคุยกันได้นะครับผม
ดู ใช่ ใช่ ครับ ครับผม อย่างนั้น EP นี้
ครับเรายังไงดีก็ต้อง
ลา
ลาท่านผู้ชมก่อนแต่ให้ท่านผู้ชมนะครับกดติดตามไว้ด้วยนะครับเพราะว่า EP หน้าเรามีอะไรเด็ดๆอีกแน่นอน
โอ้เด็ดแน่นอนครับบอกไปเลย
ครับผม